Westinghouse บริษัทเทคโนโลยีนิวเคลียร์ของสหรัฐประกาศเปิดตัว AP 300 เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดเล็กที่สามารถทำงานได้ในพื้นที่จำกัด เพื่อขยายการเข้าถึงพลังงานนิวเคลียร์ตอบโจทย์ความต้องการพลังงานสะอาดที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ โดย AP 300 เป็นเครื่องปฏิกรณ์แบบ modular ขนาดเล็กที่ผลิตบนฐานของเทคโนโลยีเครื่องปฏิกรณ์ขั้นสูง โดยจะผลิตไฟฟ้าได้ประมาณ 300 เมกะวัตต์ แล้วก็จ่ายไฟให้กับครัวเรือนประมาณ 300,000 ครัวเรือน ส่วนราคาคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว 34,700 ล้านบาทต่อหน่วย โดยบริษัทจะมีกำหนดเริ่มเดินเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์รุ่นนี้ในปี 2027 ค่ะ การผลิตเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดเล็กของ Westinghouse ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ เพื่อจะตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศบนฐานของอุตสาหกรรมนิวเคลียร์นะคะ โดยไฟฟ้าที่ผลิตจากเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์แบบฟิชชันไม่ก่อให้เกิดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดเล็กก็มีต้นทุนในการพัฒนาที่ถูกกว่าด้วย ทั้งนี้บริษัทอุตสาหกรรมต่างๆ ก็ยังมองว่าเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดเล็ก เป็นแหล่งความร้อนที่ปราศจากคาร์บอน ที่มีความยืดหยุ่นในการใช้งานมากกว่า และมีการวิเคราะห์นะคะว่าในอนาคต สายส่งไฟฟ้าในสหรัฐอเมริกาก็อาจจะค่อยๆหายไป และก็ถูกแทนที่ด้วยเครื่องปฏิกรณ์ขนาดเล็ก ที่สามารถเชื่อมต่อกับโครงข่ายไฟฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพแทน อย่างไรก็ตามค่ะการเริ่มต้นใช้งานแหล่งพลังงานใหม่มักต้องการช่วงเวลาเปลี่ยนถ่ายเป็นเวลาหลายปี และบริษัทเองก็ยังต้องรอหน่วยงานคณะกรรมการกำกับดูแลกิจการนิวเคลียร์ของสหรัฐ อนุมัติการใช้งาน AP 300 ซะก่อน ที่จะสามารถให้ห้างร้านหรือว่าครัวเรือนในสหรัฐอเมริกา จัดซื้อเพื่อนำไปใช้งานได้ต่อไปค่ะ